We go round, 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 round. Everywhere that I go, people know me by the way I flow. I keep it moving in the right direction.
เก้าร้อยผู้ชายเสื้อดำ
พันหนึ่ง
หนึ่งพัน พันบาทจากพี่ไผ่พงศธรเรียบร้อยเรียบร้อยโดนแล้วโดนแล้วหนึ่งพัน หนึ่งพันนับหนึ่งพี่ไผ่พงศธรจากแกรมมี่โกลด์ตอนนี้ภรรยาคุณสลาคุณวุฒิเซ็นเช็คเรียบร้อย หนึ่งพันบาทแล้วหนึ่ง
อาสยามสู้ไหมอาสยาม
ไอ้บ้าบัวนี่ชิมีชิมีเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวอัปเดตราคาใหม่
หนึ่งพันบาทนับหนึ่ง หนึ่งพันบาทนับสอง
เฮ้ยเฮ้ยลงมาแล้วเฮ้ยเฮ้ย
หนึ่งพันบาทนับสอง
เจ้าของเพลงเดียอยู่ไหนวะ
มึงไปคุยกับเขาเองเลยครับผม พี่โก้ นับเลยมีหลายชิ้นไอ้บ้า
หนึ่งพันบาทนับสาม
สุดยอดอะไรครับพี่ ดูครับตัวเองเป็นคนเรื่องข้อมูลแต่นะผู้ชายคนนี้
พี่จ่ายตังค์อ่ะ
เพราะเขาเป็นกี้กัน อ่าดีมากขอบคุณนะครับรถพี่ไหนครับรถพี่ไหนเดี๋ยวเราไปติดตั้งให้คนของรถพี่ด้วย
เอาวันนี้ไปติดตั้ง
อ๋อคนนี้ติดตั้งพี่คุยกับแม่พี่ต่อแล้วนะครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับเอาละ ชิ้นต่อไป
Small things, true care, truth brings. I'll take one lift.
มาแล้วมาแล้วสวัสดีครับผมกี่บาทครับ
เราต้องใช้เจ้าที่ครับ
อ๋อเจ้าที่
Yeah. Y'all know what it is. Show me Young Joc, man. Block Entertainment.
พันห้าบาทนับสองพี่โก้
มาแล้วนี่
ไหนไหนเท่าไหร่ลูก สองพัน
คุณพ่อบังคับหรือทำเองคะลูก
พ่อบังคับหรือว่าไง
พ่อ
อ๋อพ่อบังคับตัวเราไม่รู้เรื่องหรอกว่าต้องทำอะไร
พ่อพ่อพ่อกี่บาทแล้วเมื่อกี้
พ่อบอกสองพัน
ลูกลองพูดสองพันห้าลองพูดสองพันห้า
สองพันห้าเอาพูดสองอ่า โอเคเรียบร้อยนะครับ จุดนี้จุดนี้โอเคนะฮะ
เรียบร้อย
ครับผมครับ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 สองพันห้าร้อยบาทหกร้อยสองพัน
So we waited, I put on a show. Now I'm naked, you say I'm a kid. My ego is big.
มาแล้วนี่สวัสดีครับสวัสดี
ไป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 
พี่โจ๊กโซคู เล็กสวัสดีครับพี่ครับโอ้โหนี่ผมพี่เหรอครับท่านโทษ
เฮ้ยดูมันเหมือนสมัยบัฟฟาโลเลย
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ครับสองพันห้าแต่แม่ถือตังค์สี่ร้อย สองเว้ยมาดีชมของเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ผมตกมา
พี่ถามเขาเรียกเขาเป็นอะไรกัน
เขาเป็นแฟนกันดูก็รู้ดูหน้าพี่เขา
That I go. People know me by the way I flow. I keep it moving
เพราะอะไร
สองพันหก
สองพันหกเอาเว้ยเอาเว้ย
นะครับ
in the right direction. And every day you know that's how I'm living.
สองพันเก้า
เรียบร้อยเอาละ
เขาเขาสองแล้วเขาสองพันเก้าแล้วเขา
สองพันเก้าไปแล้วเราเท่าไหร่สองพันเก้าแล้วขึ้นมาอีกเปล่า
ห้าหมื่น
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยปิดงานที่ไว้เลิกงานที่
เอาเว้ย
คุณได้ห้าหมื่นแล้ว
คุณผู้ชมครับ
พี่พีชพี่พีชปิดงานเลิก
ห้าหมื่นจบแล้วแล้วแล้วจะขอทุกคนครับ
สวัสดีครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
เฮ้ย เอ่อน้องอาจจะไม่รู้นะครับแต่ว่าพวกเราคิดจริงนะครับ
กลับบ้านด้วยนะคะ
คุณผู้ชมคะ
ค่ะจะได้มือถือกลับบ้านไปด้วย
หนูเลยไม่รู้ว่า หนูหนูอยากทำบุญหรือว่าหนูอยากได้ของรางวัลไม่รู้
ซัมซุงกลับบ้านนะคะห้าสิบบาทเท่านั้นเอง
ไกลไปไหม แกะเองมาอย่างเงี้ยลูกอมเชื่อหนู ปากกาเห็นปะล่ะ
คะ ปากกา
ทำบุญบอกแล้วปากกาทั้งละห้าสิบเห็นป่ะ เขาแถมให้ด้วย เขาแถมเขาแถม ทำไมเขาจับที่เดียวกับหนูเขาได้กระเป๋าแล้วหนูได้ปากกา ส่งกำลังใจให้คนที่อยู่ทางบ้านหน่อยสำหรับน้ำท่วมขอแบบมันและเด็ดมาก
โอ้เขามาอย่างนั้นเลยเหรอ ก็สำหรับผู้ที่น้ำท่วมนะครับยังไงก็สู้ต่อไปนะครับงานนี้เพลเนียเราเนี่ยก็นำสินค้ามาหมดแล้วก็บริจาคด้วยนี่ก็มาจับสลากที่บูธของปตทนะครับยังไงสู้ต่อไปครับตลอดเป็นกำลังใจและส่งกำลังใจส่งแรงใจไปช่วยแน่นอนครับผม
So we waited, I put on a show. Now I'm naked, you say I'm a kid. My ego is big, I don't give a shit.
ท่วมหมดเลยนะคะ เหลือคู่สุดท้ายแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้เราก็จะเลของไพโอเนียให้หมดเพราะว่าจะเอาเงินทุกบาททุกสตางค์ค่ะคุณคุณเชื่อไหมว่าจาก สามพันหกร้อย อ่ะเหลือเจ็ดร้อย เงินทุกบาทอยู่ในนี้หมดเลย
Take me by the tongue and I know you. Uh, kiss me till you're drunk and I'll show you all the moves like Jagger. I've got the moves like Jagger. I've got the moves.
พี่คนเมื่อ
กี่คนเมื่อกี้เหมาหมดเลยสี่ชุด
ตามไปตามไปคุณผู้ชมค่ะและแล้วภารกิจของเราสาวๆก็สำเร็จ เราหาเงินช่วยน้ำท่วมได้แล้วแล้วสินค้าไพโอเนียก็หมดเกลี้ยงเลย
หมดเกลี้ยง
คุณผู้ชมนะคะอยู่ที่บ้านเล็กๆน้อยๆแบบนี้ทำกันหรือยังแค่คิดขยับนะคะแค่ยี่สิบบาทสามสิบบาท
ใช่แล้ว
หรือว่ามีกำลังเท่าไหร่ก็ตามไม่มีเงินออกแรงค่ะรับรองว่าจะช่วยซับน้ำตาคนที่น้ำท่วมอยู่ทั่วประเทศตอนนี้ได้แน่นอน
เป็นกำลังใจให้นะคะสู้ๆ
สู้ๆ
คุณผู้ชม แบบว่า มันไม่ได้แดดแรงนะ แต่โคตรเหนื่อยอะ เพราะว่าเหนื่อยมาก เออผมว่ามันก็ดีนะครับเอาเวลามา ทำคุณประโยชน์ให้กับสังคมนะครับ หลายๆคนมองว่า สิ่งนักดริฟต์เป็นพวกกวนเมือง มาแข่งครับให้ถูกที่ถูกทางสร้างประโยชน์ให้กับสังคมได้ครับนี่คือกิจกรรมที่คนรักความเร็วครับทุกคนควรมองนะครับแล้วก็แบ่งปันความสุขนะครับให้กับทุกๆคนในสังคมนี้ครับเดี๋ยวไปดูกันต่อว่าเขามีกิจกรรมตรงไหนบ้างนะตอนนี้คือแบบดูเหงื่อเลย จะแย่แล้วเดี๋ยวพักก่อนแล้วกันนะ
สวัสดีค่ะชื่อสานะคะวันนี้มาเป็นพริตตี้ของบูธไพโอเนียค่ะวันนี้นะคะสาก็มาให้กำลังใจกับผู้ประสบภัยน้ำท่วมทุกคนเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่ตอนนี้นะคะน้ำท่วมมิดบ้านอยู่แล้วแล้วก็ทำใจให้สบายๆนะคะแล้วก็ดูสากำลังใจนะตอนนี้นะคะใครที่กำลังเครียดอยู่นะคะไม่ต้องกลัวค่ะตอนนี้นะคะเรากำลังรวบรวมพละกำลังนะคะแล้วก็ช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมอยู่เดี๋ยวเรานะคะจะนำของไปฝากให้ทุกคนเลยรวมทั้งความน่ารักของสาด้วยนะ
Baby girl, I want your love, keep putting on the show. Let's go. Shawty got it jumping around and I'm so.
คุณผู้ชมค่ะน้องแม็กอยู่กับผู้ใจดีมากเหมาสินค้าไพโอเนียน้องแม็กหมดเลยดูดิ
魅了するほどに豪華なジャパン一番ジャンプ
ครับเบลอินเจคชั่นครับผมกลุ่มรถ
โอ้
drift ครับผม
อ๋อคือเอารถมาช่วยเขา drift ด้วย
ครับผมในกลุ่มก็มาด้วยกันหมดครับผมก็เป็นกำลังใจให้นะครับให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับผมต้องมีแบบฟ้าหลังฝนครับผม
バランスうちらの出番テリヤキボーイズ in the place to be 見せてやろうオリジナルブイアイピー。
I, I, many, many diamonds dangling. Bag full of money we strangling. Hate me, fry me, bake me, try me, all the above cause you can't get in. I don't want no problem.
คุณผู้ชมค่ะตอนนี้เรากำลังส่งมอบรายได้ที่แบบแบงค์หาได้แล้วก็ไพโอเนียทุกคนรวมกันหาได้เพื่อช่วยน้ำท่วมกับทีมงาน drift ถอดหมวกเอาเลย
ขออนุญาต
I go. People know me by the way I flow. I keep it moving in the right direction. And every day you know that's how I'm living. It's alright. Round, round, get around, I get around. It's alright. Downtown, boogie
คุณผู้ชมครับชีวิตการทำงานเราก็จะง่ายขึ้นครับ ด้วยกล้องอันเล็กๆตัวหนึ่งครับ เอ ดี เอ็กซ์ ซี สาม ครับผม ก็ที่ผ่านมาครับสามเทปที่ผ่านมาก็ถ่ายกันเองนะครับ เดินหิ้วกล้องตัวเดียวแล้วก็ถ่าย ผมว่าหนุกดีนะ แล้วก็คนมันไม่ต้องใช้เยอะ คุณเองก็ทำได้ง่ายๆครับ ลอง search เข้าไปในเว็บไซต์ของ Sony Thailand นะครับ คุณก็จะเจอกับกล้องผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างนี้ครับ กับ Sony เอ ดี เอ็กซ์ ซี สาม ครับ แล้วก็ที่เห็นอยู่ข้างหลังผมเนี่ยมันเป็นเกมน่ารักๆนะครับ แบบงานวัดเมืองไทยอ่ะนะ ก็ตั้งแต่ปลาเป้าปลาลูกดอกปลาอะไรว่าปลาโป่งเออ ลองดูนะครับ ทุกอย่างครับทุกบาททุกสตางค์ครับร่วมด้วยช่วยกันครับ เอาไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต ไปถ่ายต่อแล้วกัน แขนเนี่ยแบบ แดงกับลอกมีแค่เนี้ย ตอนเนี้ยเริ่มเริ่มแดงอีกสักพักจะเริ่มลอก เชื่อเหอะ
ドミ豪華なジャパン一番 Jump around さうちらの出番テリヤキボーイズ in the place to be 見せてやろうオリジナルブイアイピー
คุณผู้ชมค่ะได้ยินเสียงรถไหมแต่น่าเสียดายอ่ะแบบแม่งจองคิวไม่ทันนะคิวเต็มอ่ะพอเสร็จงานจากไพโอเนียเราจะไปจองคิวอ่ะเขาไม่ขับกันแล้วอ่ะเขาขับแข่งกันแล้วเขาไม่ให้เรานั่งแล้วอ่ะแต่ไม่เป็นไรเมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นป่ะพี่นุกสุธิดาดิ้นหมุนติ้ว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 เลยอยากนั่งอ่ะ
ドミ豪華なジャパン一番 Jump around さうちらの出番テリヤキボーイズ in the place to be 見せてやろうオリジナルブイアイピー
Many, many diamonds dangling. Bag full of money we strangling. Hate me, fry me, bake me, try me, all the
สำหรับผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะคะ ก็วันนี้ก็เป็นงานเปิดเปิดหมวกกันนะคะ ทุกคนก็มาเป็นกำลังใจแล้วก็ทุกคนก็พยายามเต็มที่ค่ะทั้งทั้งที่แบบจริงๆแล้วนักแข่งหลาย ๆ ท่านเนี่ยก็ต้องเอารถไปแข่งในวันที่ สิบห้า นี้ แต่ก็มาด้วยใจจริง ๆนะคะ ก็อยากให้ผู้ประสบภัยทุกท่านเนี่ย อยากเป็นกำลังใจให้ละกันค่ะ แล้วก็ขอให้เหตุการณ์ร้ายๆเนี่ยผ่านพ้นไปโดยเร็วละกันนะคะ
Around さうちらの出番テリヤキボーイズ in the place to be 見せてやろうオリジナル。
คุณผู้ชมเมื่อกี้ยืนอยู่แล้วจะกรี๊ดอ่ะตัวแค่เนี้ยเล็กกว่าหนูอีกอ่ะเมื่อกี้ดริฟครั้งแรกหรือว่าอะไรยังไงคะ
อ๋อเมื่อวานไปหัดเลขแปดค่ะหัดอยู่
อ๋อคือนี่นี่แค่หัด
สองชั่วโมง ค่ะเริ่มหัดค่ะ
คุณแบบรู้สึกยังไงบ้างเป็นผู้หญิงแล้วขับรถแบบว่าดุดันขนาดนี้
สนุกมากค่ะสนุกก็จริงๆก็คืออยากให้แบบอยากให้ลูกแบบเห็นด้วยอะค่ะแบบมีลูกก็อยากโชว์ลูกว่าเออแม่ก็แบบ
เจ๋ง
สนุกสนุกได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ย คุณผู้ชมคะผู้หญิงตัวเล็กๆคนนี้ โหนี่จะเรียกว่ามือถือดาบกับอีกข้างไกวเปไม่ได้เลยนะนี่ถือพวงมาลัยดิฟแล้วอ่ะโหสุดยอดขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
อีกหนึ่งผู้หญิงในดวงใจคุณผู้ชมสวยมาก ค่ะคือใครมีของก็เอาของใครมีเงินก็เอาเงินใครมีกำลังแรงใจแรงพูดเป็น เอ็ม ซี เป็นร้องเพลงอะไรก็มาช่วยกันใครขับรถได้เขาก็มาช่วยกันทำให้มันเกิดรายได้เพื่อช่วยผู้ประสบภัยเป็นกำลังใจนะคะสู้ๆเราทำได้ดีจะทำให้ดีที่สุดแล้วก็ทำให้คุณเดือดร้อนน้อยที่สุดนะคะ สุดยอดทุกคนสุดยอด
The small things, true care, truth brings.
ก็อยากจะเป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่น้องชาวไทยที่เจอประสบปัญหาตอนนี้นะครับ เยอะมากนะครับทั้งประเทศไทยในตอนนี้หลายจังหวัดที่เจอนะครับ แต่คนไทยอีกไม่น้อยนะครับที่กำลังหาทางแล้วก็หาวิธีส่งความช่วยเหลือไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกำลังใจหรือว่าจะเป็นเงิน หรือว่าจะเป็นอาหารช่องทางที่คนให้ไปเนี่ยเยอะนะครับ แต่ว่าวิธีเอาเข้าไปให้ถึงเนี่ยมันยาก หลังจากวันนี้ที่ได้เปิดหมวกกันไปนะครับคุยกับพี่ว่าจะไปลงภาคสนามกันก็คือเอาของที่เราได้แล้วเอาเงินที่เราได้เนี่ยไปให้กับ ผู้ประสบภัยให้ถึงมือ เพราะว่าการไปให้ถึงมือแล้วเราไปให้เองเนี่ยมันจะบรรลุความเป้าหมายได้เออความสำเร็จได้ดีกว่านะครับ ก็รออีกนิดเดียวนะครับ ช่วยกันฟันฝ่าอุปสรรคให้ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวรับรองว่าฟ้าหลังฝนรับรองว่าสว่างแน่นอนครับผม
Drop got no bass like a drug. Mama hot and she might show me love. Oh hot damn, celebrate to the A M. I love it so much, it's got me.
ค่ะยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆค่ะ ขอให้ผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้นะคะ
The small things, true
พวกเราทุกคนเป็นกำลังใจให้คุณอยู่ค่ะ
care, truth brings. I'll take one lift, your ride, best trip. Always, I know you'll be at my show, watching, waiting.